คล้ายท่านั่งนวดเอวเมื่อกี้แหละ แต่นี่เป็นยืนนวดเอวนะคะ ในนี้มีใครมีหมอนรองมีปัญหาหมอนรองอะไรไหม
หมอนรองกระดูกทับเส้น
ถ้าก้มแล้วมันแฟบไม่ต้องทำนะคะ ถ้าก้มแล้วมันแฟบไม่ต้องทำนะถ้าใครก้มแล้วไม่เป็นไรแต่มันยืดออกโอเคทำเลยนะคะ เวลาทำนะคะ ก็คือเหมือนกันเหมือนท่านั่งนวดเอวนะคะ หายใจเข้าเฮ้ยมือเราจะอยู่อย่างนี้ค่ะ
มืออยู่ด้านข้างของลำตัว
หายใจเข้า
ข้างสะโพก
ค่อยๆนวดไปค่ะ
ค่อยๆลงไปเหมือนที่เราไปหาปลายเท้าเมื่อกี้เนาะ
เข่าตึงนะเข่าตรงนะคะ
เข่าตึง
แล้วก็ลงไปเท่าที่ได้นะคะ
บางคนอาจจะถึงพื้น บางคนอาจจะได้แค่เข่าแค่ขาก็
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นวดกลับค่ะคลาย
ค่อยๆทำ แก้ตะโพกสลับเพชรและแก้ไหล่ตะโพกขัดแก้ตะโพกขัด
นะคะเนาะ อีกรอบนึงนะคะ เวลาทำหายใจเข้าลึก
ลงแล้วขึ้นมาได้นี่ก่อน
ค่อยๆนวดลงไป
ค่อยๆไล่ๆลงไป ไล่ๆลงไป จับหน้าขาไล่ลงไปค่ะ
เท่าที่ได้เนาะนับ1 2 3
บางคนก็ติดพุงเนาะ
5 6 7 8 9 10ค่ะนวดกลับ
โอเคโอ้ยขั้นที่สองนี้ได้เยอะขึ้น